Welcome back to the channel. Today we're diving into one of the most exciting p i c k u p of the year, the 2025 Toyota Hilux Legend 55. Whether you're a Hilux fan or just curious about what this legendary truck has to offer in its latest form, you're in for a treat. Let's take a closer look at what makes the 2025 Legend 55 a s e r i o u s contender in the top pickup segment. Starting with the exterior, the Hilux Legend 55 l o o k bold, modern. and muscular, Toyota has taken i t already rugged design and refine it with sharper l i n e and a more aggressive stance at the front you notice a completely redesigned grille with a matte black finish giving it a more commanding presence on the road the led headlights are sleeker and now i n t e g r a t e seamlessly into the grille enhancing both style and visibility The update d ต็มบัมเปอร with functional air intake and s c i t p l a t e that reinforce the o f f r o a d credential of this machine. Along the side, the Legend 55 Sport wider fender flare, star 28-inch alloy wheel, and black-out mirror and door handle for that extra sporty look. Toyota has also improved a e r o d y n a m i c with subtle t w e to the side profile, giving it a cleaner silhouette. Around the back, the tailgate feature both Legend 55 b จริง Modern LED tail light and air design rear bumper with integrated step for e a s i a r access to the b e d Whether you drive in the city or out in the wild, the Hilux Legend 55 d e f i n e l return head. Inside, the 2025 Hilux Legend 55 r i d e b a r f o r p i c k u p interior. The cabin is surprisingly premium, blending durability with luxury. You greet e d with soft-touch material, high-quality leather seats with contrast stitching. แอนบรัชช์เมทัลเอ็กเซนทร์ทูเอาท์เดอะเดสก์แอนดอร์พาร์เนลเดอร์ไบรเวอร์เก็ตเอฟูลลี่ดิจิตอลอินสต루เมนต์คลัสเตอร์วิดคัสตอมิซับเบิร์นดิสเพลย์แอนเดอะนิว10インฟอเทนเมนต์ซิสเต็มส์อัพพอร์ตไวเลสแอปเปิลคาร์เพย์แอนด์แอนดรอยด์ออโต้เดอะเซ็นเตอร์คอนโซลอีฟมอลอุคโนมิกแดนเอฟเวอร์วิดอีซี่ทูริชคอนโทรลแอนด์เอไวเลสชาร์จิ่งแท็ปดูอัลโซนครีเมดคอนโทรลเอพรีเมียม JBL ซาวซิสเต็มแอนด์แอมเบียร์ไลติงเอ็นฮาร์ดเดอะคอม포 เรียลลิตี้สเปซแคสต์เอาโซ่ดินอินฟอสตังทูเอสไลลี่ลองเกอร์เควบินกิฟต์มิ่งดัวปาร์เซนเจอร์มอลลีกรูมแอนด์เบนเทอร์เฮดซับพอร์ตเดอร์เอ้าโซ่พร็อพติคอฟเฟชั่นไลท์ USB ซีพอร์ตพัฟโฟลเดอร์แอนด์เรียเอซีเวนแม็กกิ่งอีทเอทูรีแฟมิลี่เฟรนลี่ไลท์อันเดอร์เดอะฮูดเดอะเลเจนด์55ดีเอสเอ็นดิซัพพอยด์อีทคัมพลาวเวอร์บายเอ2.8ลิตรเทอร์โบดิเซลเอนจิน producing อาราว204ฮัตส์ทาวเวอร์แอนด์500นิวตันเมตรออฟทอร์ ใช้วิทย์ A6 สปีดอัตโนมอติกทรานสミชันแดดนี้เพลนตี้ออฟกรันด์ฟอร์ทอิงฮาวลิงออเจสต์ทาวเวอร์อินทรูโรเตเรตโตโยต้าแฮส์อัลซอริฟาร์เดอร์ซูสเปชชั่นซิสเต็มทูดีมปรฟไรท์คอมฟอร์ตบอทออนแอนด์ออฟโรดแอนด์เดอะแอดดิชั่นออฟเรียดิสเบรกออฟเฟอร์เบเตอร์สต็อปปิ้งพลังเวอร์คอมเพร่ทูพรีเวียสโมเดลฟอร์ดสกู๊ฟเลฟเอ็กซ์แอนเดอร์เดอร์ซีดับเบิลยูดีซิสเต็มแฮส์บีเอ็นฮานด์วิดอิมปรฟฟไรท์ Fording River, a l n a v i g a t i n g Muddy Trail, The Hilux Legend 55 Handle It All With Confidence. Yet, It's t i l l c a m Enough e To Handle City Commute, With Improved Fuel Economy and A Quieter Cabin Thanks To Better Sound Insulation. Now Let's Talk Price. w h y Toyota has a n o d Officially Released The Global Pricing Yet, Estimates u g g e s t s The 2025 Hilux Legend 55 Will Start Around 4 5 0 0 0สหรัฐ เดพิงออนเดอะมาร์เก like ็ตแอนด์คอนฟิกูเรชันแดทพุซอิดอินดีเรกคองเพติชันวิธอัลเทอร์พรีเมียมบิ๊กอัพไรเดอร์ฟอร์ดแรนเจอร์ไวท์แท็กแอนด์นิสันนาวาร่าโปรโลกซีเอ็กซ์บัดวิทยูทาเซนจันดารีเรลัเบลิตี้แอนด์สตรองวีเซลวัลูเดอะไฮลักคอนติเนียลทูบีเอสมาร์ทอินเวสเมนต์สำหรับบอร์ดเวิร์กแอนด์เพลย์โซอีซีเดียร์สองพันยี่สิบห้าโตโยต้าไฮลักเลเจนด์ห้าสิบห้าเวิร์ดเดอะไฮด์วิธอิดแอคทีฟนิวสไตลิงลักชัวรีสอินเท รีไฟด์พาวเวอร์เทรนด์และพลัสเต็ดเรฟูเทชันอีกเช่ฟทูเซย์โตโยต้าแฮฟวันส์อีกเกนเดลิเวอร์เอสแตนเดอร์ด์ในเดอะบิ๊กอัพเวิลด์ดอนฟอร์เกตทูไลค์สมัครสมาชิกและรับเอคอมเมนต์บีโล่ถ้าคุณต้องการเอเทสไรวิดีโอหรือเอคอมเปรซันกับเดอะฟอร์ดแบรนเจอร์แรปเตอร์แทนฟอร์วัชชิ่งและเราจะเจอกับคุณในเน็กวัน